World Cup อัปเดตกับผมเปเรมี่ครับ อีกไม่กี่วันครับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็จะเริ่มต้นขึ้นและณขณะที่อัดคลิปนี้อยู่เนี่ยก็มีข่าวดีครับสำหรับคอบอลชาวไทย เพราะกำลังจะได้ชมการถ่ายทอดสดครบถ้วนทั้ง หกสิบสี่ แมตช์ครับ ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับคอบอลในบ้านเรานะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ คู่เปิดสนามเจ้าภาพกาตาร์กับเอกวาดอร์ก็จะประเดิมทัวร์นาเมนต์กันแล้ว วันนี้ผมก็จะมาไล่เรียงและก็วิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่าจากออกสตาร์ทจนถึงเส้นชัยเนี่ยชาติไหนมีโอกาสจะได้ครอบครอง trophy แชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพครั้งนี้นะครับ นี่คือผลสุดท้ายครับที่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นระบบ สามสิบสอง ทีม ซึ่งในมุมมองของผมถือว่ามันลงตัวมากๆนะครับ โดยอีก สี่ ปีข้างหน้า World Cup สองพันยี่สิบหก เป็นโควต้าของ สาม ชาติในอเมริกาเหนือนะครับ สหรัฐเม็กซิโก และแคนาดาจะจับมือเป็นเจ้าภาพร่วมกันพร้อมรอบสุดท้ายที่รองรับถึง สี่สิบแปด ชาติ ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ต้องรอดูว่าภาพรวมจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เรามาวิเคราะห์ว่า สามสิบสอง ทีมสุดท้ายทีมไหนมีโอกาสรุ่งและก็ร่วงนะครับ เริ่มต้นที่กลุ่ม A นะครับ มีกาตาร์เป็นเจ้าภาพและเป็นทีมวางของกลุ่ม นอกจากนี้มีเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์ที่ผมจะใช้คำว่าฮอลแลนด์ซึ่งมันคุ้นเคยกับแฟนบอลบ้านเรามากกว่า พูดถึงทีมของลุยฟันเกาในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ มีเอกวาดอร์และก็เซเนกัลนะครับ ตามมุมมองของผู้สันทัดกรณีและก็กูรูทั้งหลายยังเชื่อว่าฮอลแลนด์เนี่ยมีศักยภาพที่ดีและมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่ม A สูงนะครับ ส่วนอันดับสองซึ่งก็จะได้เข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยเขาก็ยังมองว่าเซเนกัลดีกว่าเอกวาดอร์ ส่วนเจ้าภาพกาตาร์แม้จะได้เล่นในบ้านคุ้นชินกับสภาพความคุ้นเคยแต่คุณภาพยังด้อยกว่าอีกสามชาติ โดยเฉพาะหากจะหวังอันดับสองเนี่ยก็ยังเป็นรองทั้งเซเนกัลและเอกวาดอร์นะครับ กลุ่ม B อังกฤษเนี่ยถือว่าโชคดีนะได้อยู่ในกลุ่มที่ไม่ยากมาก มาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะครองอันดับหนึ่งได้สบายๆ แต่อันดับสองเนี่ยมันจะต้องขับเคี่ยวกันเยอะนะครับ สหรัฐอเมริกาเจ้าภาพครั้งหน้ามีเวลนะครับ แล้วก็อิหร่านตัวแทนจากเอเชียของเรามองแล้วเนี่ยมาตรฐานใกล้เคียงกันนะ แต่ละทีมก็ยังมีดีนะครับ เวลก็ถือว่าช่วงหลังการได้เข้ามามีส่วนร่วมกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยมันก็ทำให้ขุมกำลังดูดีขึ้น แล้วผมมองว่าเวลเนี่ยแหละจะเป็นอันดับสองตามอังกฤษเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ ส่วนกลุ่ม C มีอาร์เจนตินาครับ มีเม็กซิโก มีโปแลนด์ แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย โดยภาพรวมอาร์เจนเนี่ยคือเต็งสองของทัวร์นาเมนต์ ดังนั้นเมื่อเรามองกับอีกสามทีมที่เหลือเนี่ยยังไง ทีมฟ้าขาวที่มีเรลเมสซี่เนี่ยเป็น key man เป็นกัปตันทีมและเป็นหัวใจของทุกๆอย่างเนี่ยยังมีดีและยิ่งลูกพี่ประกาศมาว่าครั้งนี้จะเป็น World Cup ครั้งสุดท้ายของเขาแล้วเนี่ยในฐานะแชมป์โกปาอเมริกาก็ย่อมอยากจะทิ้งทวนให้มันสมศักดิ์ศรียอดนักเตะคนดังของโลกอาร์เจนเนี่ยคือแชมป์กลุ่ม C ได้สบายๆครับส่วนทีมที่จะเข้าไปเป็นอันดับสองโปแลนด์มีจุดขายที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วก็เม็กซิโกนี่ก็เป็นทีมแกร่งเป็นขาประจำของบอลโลกดังนั้นเนี่ยก็ตัดซาอุดิอาระเบียซึ่งมาตรฐานก็ยังเป็นรองทั้งโปแลนด์และก็เม็กซิโกซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะผมมองว่าโอกาสของโปแลนด์ซึ่งก็ผ่านทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆมาตลอดนะครับยังดีกว่าเม็กซิโกคู่นี้ผม ยกให้โปแลนด์มีโอกาสจะตามอาร์เจนตินาเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในฐานะตัวแทนจากกลุ่ม C สำหรับกลุ่ม D นะครับมันค่อนข้างชัดเจนครับฝรั่งเศสแชมป์เก่าแม้ว่าจะขาดขุนพลสำคัญไปหลายรายแต่เทียบองค์ประกอบแล้วเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งกว่าโดยมีเดนมาร์กแล้วก็ออสเตรเลียตูนิเซีย ออสเตรเลียอาจจะมาเล่น World Cup บ่อยแต่ก็สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นคือมาตรฐานมันยังไม่กล้าวแก่งพอจะไปวัดกับพวกยุโรปดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเดนมาร์กก็ยังจะมีภาษีที่ดีในการเข้ารอบกับฝรั่งเศสเผลอๆที่จะวัดอันดับหนึ่งกันด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับตาไก่ก็ยังน่าจะเป็นแชมป์กลุ่มโดยมีเดนมาร์กเป็นอันดับสองของกลุ่ม D นะครับกลุ่ม E อันนี้นี่เป็นอีกอสายหนึ่งที่ออกเบียดสูสีโดยเฉพาะสองทีมเต็งสเปนและเยอรมันนี่คือสองทีมที่ผมว่าน่าจะกอดคอเข้ารอบแหละและตำแหน่งแชมป์กลุ่มเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับว่าใครจะ สามารถก้าวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้นได้แต่ผมมองว่าสเปนดูครบเครื่องกว่านะครับอดีตแชมป์ปี สองพันสิบ น่าจะเป็นที่หนึ่งเยอรมันเป็นที่สองส่วนญี่ปุ่นตัวแทนจากเอเชียที่ยกระดับขึ้นมาได้หลายสเต็ปละไปใกล้ๆกับยุโรปแต่โชคร้ายครับมาอยู่กลุ่มที่มีอดีตสองแชมป์โลกอยู่เนี่ย มันต้านทานลำบากจริงนะก็เเสียใจด้วยกับทัพซามูไรรวมไปถึงคอสตาริกาที่เคยทำผลงานได้ดีในปี สองพันสิบสี่ นะครับแต่เจอสเปนเยอรมันเนี่ยไม่ไหวก็ในมุมมองของผมคิดว่าสเปนจะเป็นที่หนึ่งแล้วก็เยอรมันจะเป็นที่สองนะครับกลุ่ม F เบลเยียมราศีค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับแต่มันไม่ง่ายเพราะว่ารองแชมป์เก่าอย่างโครเอเชียเนี่ยก็เต็มไปด้วยนักเตะที่ประสบการณ์โชคโชนเป็นบอลเคี่ยวที่คู่แข่งก็ต่อกรลำบากนี่คือสองทีมที่มีโอกาสเข้ารอบสูงมุมมองผมคิดว่าเบลเยียมเป็นที่หนึ่งแล้วก็ทางโครเอเชียจะเป็นที่สองนะครับส่วนแคนาดากับโมร็อกโกก็ไม่ต่างจากไม้ประดับครับที่เหมือนกับทางผ่านให้กับทั้งเบลเยียมและโครเอเชียนะครับกลุ่ม G เต็งหนึ่งบราซิลนะครับมาล่าแชมป์สมัยที่หกสำหรับตำแหน่ง World Cup นะครับก็อยู่ร่วมกลุ่มกับเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์และก็แคเมรูนบราซิลในโดดเด่นในในแง่ของ อาการเป็นทีมเต็งก็น่าจะเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับหนึ่งแต่อันดับสองเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าคุณภาพของสวิตเซอร์แลนด์กับเซอร์เบียเนี่ยมันใกล้เคียงกันส่วนแคเมรูนก็มีความแข็งแกร่งตามสไตล์ฟุตบอลจากแอฟริกันมันก็ ถือเป็นตัวแปรทีมหมอผีว่าคุณถ้าดึงแต้มจากทีมไหนมาได้เนี่ยมันก็ทำให้คู่แข่งลดโอกาสเข้ารอบไปได้นะครับแต่ผมมองว่าสุดท้ายแล้วเซอร์เบียมีพื้นฐานแล้วก็มีแนวรุกที่ เด็ดขาดเฉียบคมมากกว่าน่าจะเบียดสวิตเซอร์แลนด์ที่เหมือนจะอยู่ในช่วงขาลงครับนักเตะตัวหลักเริ่มที่จะอายุเยอะแล้วนะครับก็คิดว่าเซอร์เบียจะตามบราซิลเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้มาถึงกลุ่ม H นะครับโปรตุเกสก็เป็นทีมเต็งของกลุ่มและรายชื่อผู้ร่วมสายอย่างกาน่าอุรุกวัยเกาหลีใต้เนี่ยทีมฝอยทองแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ก็ยังมีภาษีที่ดีกว่าดังนั้นเนี่ยเรามาดูว่าชาติไหนมีโอกาสจะเป็นอันดับสองนะครับในมุมมองของผมคิดว่าอุรุกวัยซึ่งก็มีนักเตะดีๆหลายคนนะครับอาจจะไม่ได้เปี้ยงป้างเหมือนในอดีตยุคที่หลุยส์โซเลสกับเอสันคานี่ทำได้ดีแล้วก็มีดิโก้ฟารันเป็นสตาร์ชูโรงในฟุตบอลโลก สองพันสิบ แต่มันก็มีนักเตะ กำลังดีวันดีคืนอย่างเฟเดโกวาเวเดเป็นกำลังหลักนะครับมาผมว่ากระดูกบอลของอุรุกวัยเนี่ยน่าจะทำให้พวกเขาสามารถตามโปรตุเกสเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ผ่านรอบแรกนั่นคือมุมมองของผมที่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นก็ถือว่า ไม่ได้พลิกโผอะไรมากตามเชิงตามสถานการณ์ณวันที่ อัดคลิปเนี่ยก็ยังไม่เริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับ รอบสิบหกทีมสุดท้ายมันก็จะมีการไขว้กันอันดับหนึ่งเจออันดับสองนะครับก็เดี๋ยวไปไล่เรียงกัน หนึ่ง เอ ก็คือเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับจะเจอกับ สอง บี ซึ่งผมได้บอกไว้แล้วว่าจะเป็นเวลส์นะครับส่วน หนึ่ง บี อังกฤษเจอกับ สอง เอ คือเซเนกัลกลุ่ม C อันดับหนึ่งคืออาร์เจนตินาจะเจอกับอันดับสองในกลุ่ม D นั่นก็คือเดนมาร์กนะครับส่วนอันดับหนึ่งในกลุ่ม D ก็คือฝรั่งเศสจะเจออันดับสองในกลุ่ม C ซึ่งผมมองว่าเป็นโปแลนด์นะครับจากนั้นอันดับหนึ่งกลุ่ม E ผมบอกไปแล้วว่ายังเชื่อใจสเปนมากกว่าเจอกับ สอง เอฟ ก็เป็นโครเอเชียนะครับ หนึ่ง เอฟ ก็คือเบลเยียมจะเจอกับ สอง อี ซึ่งถือว่าเป็นงานโหดนะการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม F เนี่ยถ้าฝั่งของ กลุ่ม E เนี่ยมันไม่พลิกล็อกนะ มันเจอกระดูกเลยว่าจะเป็นสเปนของเยอรมันแต่ผมมองแล้วว่าโอกาสที่เบลเยียมถ้าเป็น หนึ่ง เอฟ จะเจอกับเยอรมันมากกว่า ผมวางว่าหนักมากนะครับ อ่า หนึ่ง เจ นะครับ ก็จะเป็นบราซิลเจอกับ สอง เอช คืออุรุกวัยโอ้นี่ก็เป็น สอง ทีมจากอเมริกาใต้ที่เจอกันมาฝากรอยแค้นมาตั้งแต่ยุคเก่าๆเนี่ยมากมายนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่ง เอช นั่นคือโปรตุเกสจะเจอกับ สอง จี การนำมุมมองของผมคิดว่าจะเป็นเซอร์เบียนะครับ อ่ะ นั่นคือภาพรวมของในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อ่ะ มาดู step ต่อไปว่า แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรจากว่าผลการเจอกันในรอบ สิบหก ทีมนะครับ เริ่มต้นที่ในสายบนนะฮะ ก็เป็น ฮอลแลนด์ก็จะชนะเวลมารอในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนฮอลแลนด์ก็จะไปเจอกับอาร์เจนตินาที่คงจะผ่าน เดนมาร์กมาได้ แต่มันถือว่าไม่ง่ายนะ ฟุตบอลโลกพอเข้ารอบน็อกแล้วเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจแหละ แล้วการที่ เก้าสิบ นาทีต่อเวลายิงจุดโทษเนี่ย มันก็อาจจะทำให้บอลที่เป็นรองเนี่ยสามารถสู้กับทีมที่เหนือกว่าได้ดี ยิ่งฟุตบอลยุคนี้แท็กติกแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยมันเอื้อเอื้อประโยชน์ให้ทีมที่ตกเป็นรองเนี่ยดูเป็นรองดูสู้ไม่ได้เนี่ยสามารถ ต้านทานทีมที่เหนือกว่าได้ดีกว่ายุคอดีตนะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่ง หนึ่ง บี อย่างอังกฤษก็จะผ่านเซเนกัลมาก็เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย มาเจอกับฝรั่งเศสครับ ที่ผมมองว่ากระดูกบอลแล้วก็องค์ประกอบโดยรวมจะดีกว่าโปแลนด์นะครับส่วนอีกซีกหนึ่งเราก็มาดูว่าสเปนกับโครเอเชีย สเปนก็มีความเขาเรียกว่าความยืดหยุ่น แล้วก็ความสามารถผู้เล่นที่ดีกว่าโครเอเชียรองแชมป์เก่าที่นักเตะอายุเยอะหลายๆคนก็เป็นทัวร์นาเมนต์ทิ้งทวนละ บอลที่เตะกันติดๆกันมันอาจจะส่งผลต่อสภาพร่างกายเหมือนกัน ดูว่าสเปนจะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะไปเจอกับบราซิลที่น่าจะผ่านอุรุกวัยได้นะครับอ่าก็เคยเจอกันมาแล้วกับในเหย้าเยือน สอง นัดสำหรับรอบคัดเลือกก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่บราซิลพิชิตทีมจอมโหดได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เยอรมันกับเบลเยียม โอ้โห นี่ก็อาจจะเป็น ทีมอันดับสองของกลุ่มในมุมมองผมเพียงชาติเดียวก็ว่าได้นะ ที่สามารถพิชิต ทีมแชมป์กลุ่มของคู่แข่งได้ ผมมองว่าเยอรมันจะชนะเบลเยียม โอเค เบลเยียมเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะที่ เป็นที่รู้จักนะครับ เพราะว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือ ลีกใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ขุมกำลังยุคนี้มันกำลังในช่วงขาลง อาจจะมีเควินเดอร์บอยที่ฟอร์มพุ่งมานะครับ แต่องค์ประกอบที่เหลือเนี่ยมันมีดาวรุ่งขึ้นมาแต่ว่า คนอื่นๆเนี่ยมัน drop เอดานาซาหรือว่าแนวรับเนี่ยยานเฟนังเกนโทบี้อันเดอร์เวเลลเนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกับเลยจุด peak ของอาชีพมาแล้ว นั่นคือองค์ประกอบที่ผมว่ามาตรฐานระดับเยอรมันเนี่ยยังดีกว่าเบลเยียม และคู่สุดท้ายอันนี้ไม่ง่ายนะสำหรับโปรตุเกสซึ่งเจอกับเซอร์เบีย ทีมที่ทำให้พวกเขาต้องไปเตะเพย์ออฟนะครับคริสเตียโนโรนัลโดก็อาจจะถูกโฟกัสเป็นพิเศษสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ผมมองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยขุมกำลังของโปรตุเกสมันเยอะมันแน่นกว่า แล้วก็บทเรียนที่เคยเสียท่าให้กับเซอร์เบียเนี่ยก็จะเป็น กุญแจฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้โปรตุเกสสามารถล้างแค้นได้แบบทบต้นทบดอกนะครับ ตอนนี้เรามาถึง แปด ทีมสุดท้ายละ ซึ่งหน้าตาออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแหละ แต่มันคือ แปด ตัวเต็งที่เขามองว่ามีโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหนนี้นะครับ คู่แรกที่เจอกันคือฮอลแลนด์กับอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งก็อยู่ฝั่งสมมุติว่าผมมองว่าเป็นฝั่งซ้ายแล้วกันนะ สายทางซ้าย ผู้ชนะของฮอลแลนด์กับอาร์เจนตินา ซึ่งผมมองว่าโอกาสของอาร์เจนตินามีมากกว่า ผมให้อาร์เจนตินาเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ จะไปเจอใครระหว่างสเปนกับบราซิล ซึ่งผมมองว่าบราซิลมีขุมกำลังที่แน่น แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้เน้นมาก การมาเล่นในเอเชียหรือตะวันออกกลางเนี่ย มันก็เป็นเหมือนจุดที่พวกเขาก็รู้สึกว่าไม่เสียเปรียบทีมจากยุโรปนะครับ แล้วผมมองว่าบราซิลจะผ่านสเปนไปได้ นั่นหมายความว่ารอบรองชนะเลิศเราก็จะได้ดูรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศโกปาอเมริกานะครับ อาร์เจนตินากับบราซิล ส่วนอีกฟากหนึ่งอังกฤษกับฝรั่งเศส คู่นี้เนี่ยสภาพต่างๆเนี่ยสูสีฝรั่งเศสจะดูดีกว่า แต่เมื่อถึงทัวร์นาเมนต์จริงๆเนี่ยต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าเรายังไม่รู้หรอกว่าฟอร์มจริงๆมันเป็นอย่างไร จะมีผู้เล่นคนไหนบาดเจ็บและส่งผลกระทบกับทีมหรือเปล่า นี่คือการคาดการณ์ก่อนหน้านะครับ แต่ณวันนี้ผมมองว่าอังกฤษไม่ได้เป็นรองฝรั่งเศสนะครับ และมาตรฐานทัวร์นาเมนต์ของแกเรธ เซาเกตมันดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นขออนุญาตครับ ขออนุญาตจิ้มว่าอังกฤษจะผ่านฝรั่งเศสไปได้ เพราะผมมองว่าฝรั่งเศสชุดนี้ไม่ได้แกร่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ดีเหมือน สี่ ปีที่แล้ว ตัวสำคัญอย่างเอ็นโกโลกองเต้หรือปอป็อกบาไม่อยู่เนี่ย มันมีการ ยกเครื่อง และทำให้ระบบทีมมันอาจจะไม่เปรี้ยเหมือนเดิมนะครับ ก็คิดว่าอังกฤษจะได้เข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ เยอรมันเจอกับโปรตุเกส นี่ก็เจอกันบ่อยนะครับในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งผมก็ยังมองว่ายี่ห้อของเยอรมันยังดีกว่า ยังยังยังเหนือกว่าแหละโปรตุเกสอาจจะมีความวูบวาบแต่ character ของเยอรมันมันชัดเจนนะครับ ก็คิดว่า รอบรองชนะเลิศอังกฤษจะเจอกับเยอรมันนะครับเรามาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับคู่แรกต้องบอกว่าเสียดายที่กลุ่มมันมาอย่างนั้นในสถานการณ์ที่ทั้งสองทีมทั้งอาร์เจนตินาและบราซิลเข้ารอบมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วมาตามเวของตัวเองเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับหลายคนอยากเห็น สองทีมนี้ชิงกันแต่ถ้าพวกเขาไม่ได้พลิกโผอะไรมันก็ต้องมาจ๊ะเอ๋กันตรงนี้นะครับบราซิลเป็นเต็งหนึ่งอาร์เจนตินาเป็นเต็งสองแต่ผมมองว่าอาร์เจนตินาที่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่แพ้ใครมายาวนานครับสามสิบหกนัดนะครับยังมีความเหนียวแน่นแข็งแกร่งบราซิลโอเคว่าคุณเต็มไปด้วยนักเตะที่เก่งกาจแต่เกมรับเนี่ยผมว่าอาร์เจนเปรี้ยกว่านะครับและผมคิดว่าอาร์เจนจะเข้าไปชิงได้แล้วก็เป็นเกมที่คือจับเต็มกลืนที่สุดอ่ะมีความดุเดือดด้วยครับสำหรับคู่นี้นะครับอมองว่าอาร์เจนจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศส่วนอีกฝั่งหนึ่งอังกฤษกับเยอรมันในยูโร สองพันยี่สิบ อังกฤษอาศัยความเป็นเจ้าบ้านและความสดบทเยอรมันแต่มาถึงตรงนี้มาตรฐานมันก็ไม่หนีกันอย่างไรก็ตามครับอังกฤษเนี่ยเหลี่ยมดีกว่าแล้วก็ความใจสู้ของนักเตะหลายๆคนนะครับน่าจะเป็นแรงผลักดันเพราะว่าอังกฤษเนี่ยถ้าพลาดกลับแบบมือเปล่าเนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงนะครับก็ได้เป็นอังกฤษครับที่หักด่านเยอรมันทีมที่กองหน้ามีปัญหาไปได้นะครับผมมองว่าอังกฤษจะชนะเยอรมันได้กู้ชิงชนะเลิศครับสิบแปดธันวาคมในมุมมองของผมนะครับใครที่ดูแล้วก็วิเคราะห์กันมาบางทีคู่ชิงของคุณอาจจะไม่เหมือนกับคู่ชิงของผมนี่คือมุมมองที่ผม คิดว่ามันควรจะเป็นณเวลานี้นะครับอาร์เจนตินาเจอกับอังกฤษความแค้นไม่ต้องพูดถึงครับมีฝากกันมาเนิ่นนานครับและที่หลายๆคนจำได้ดีก็คือตำนาน Hand of God ของดิเอโก มาราโดน่าไม่รู้ว่ามันจะออกแบบไหนแต่ดุเดือดแน่นอนเกมฟุตบอลโลกนัดชิงเนี่ยช่วงหลังๆนี่มันตึงเครียดนะตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันสิบ สองพันสิบสี่ ต้องตัดสินถึงแบบดีกา เก้าสิบ นาทีไม่เจอแชมป์เพิ่งจะมีปี สองพันสิบแปด ที่ฝรั่งเศสอัดโครเอเชียแบบราบคาบในเวลาปกติคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสยืดเยื้อครับอังกฤษเป็นรองแชมป์ยุโรปอาร์เจนตินาคือแชมป์ของอเมริกาใต้มาเจอกันนะครับผมมองว่าอาร์เจนตินาจะชนะนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายบั้นปลายเลโอเนลเมสซี่ชูถ้วยแชมป์บอลโลกนะครับมันก็สอดคล้องกับที่มีคอมพิวเตอร์ที่เขาทำนายของเกมนะที่บอกเขาทำนายว่าอาร์เจนตินาจะเป็นแชมป์ซึ่งมันแม่นมาตลอดในช่วงหลังนะครับอ่ะนั่นคือมุมมองและก็ทัศนะที่เราค่อยๆสะกดรอยมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของฟุตบอลโลกจนมาถึงเส้นชัยตามจินตนาการที่ผมได้ไล่เลียงมานะครับถูกใจก็กดไลค์นะครับมีอะไรที่ เอ่อ คิดว่าต้องปรับปรุงก็เชิญคอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามการทำงานของผมด้วยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ แล้วก็จะมาอัปเดตกันเมื่อทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นครับ